สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนพาพี่พาน้องเข้าดงเข้าป่าพี่น้อง หลังฝนตก มาหาเก็บเห็ด เพิ่นว่าเห็ดหน้าแหล่ออก ตอนเข้ามายายม้วนบ่ได้ถ่ายนะคะ พี่น้องจ้า ขากลับออกมาก็เลยสิพาพี่พาน้อง เข้าชมดงชมป่านะคะ บรรยากาศตอนยายม้วนเข้าป่า หมานบ่หมานพี่น้อง ตามไปชมนำกันเลยค่ะ นี่น่ะแหละพี่น้อง งามงาม ดอกน้อย นี่เผิ้งตัวนี้ เห็ดแหล่กำลังเป็นไข่น้อยๆ โอ้ย ยายม้วนมาผู้เดียวค่ะ รอบสวย เพราะว่ารอบเช้าเขาเจ้าเก็บไปแล้ว เขาเจ้าได้นั่นล่ะ จังมา มาเก็บไปตามขี้เก่าเพิ่น ดอกนี้ชราภาพ แต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้อง นี่ค่ะ ดอกยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง เหลือเพิ่นอยู่พี่น้อง มาสวยๆ ก็พอได้อยู่ เหลือเพิ่นอยู่ ว่ามันสิบ่ได้แล้ว มื้อเช้านี่ติดฝน ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า ยายม้วนก็ได้บ่ได้ออกบ้าน เพิ่นก็ได้ว่า เห็นเพิ่นลงคลิปด้วยพี่น้องสวยๆ เพิ่นพากันมาเอา ไปป๊าด ตาอ่อนซ้อน ดอกมันบ่ทันใหญ่ ยายม้วนบ่ได้เปิดกันสั่น โอ้ เพราะว่ามันมืดจ้ะพี่น้อง มันครึ้ม ถ้าเปิดกันสั่นบรรยากาศก็ยิ่งมืดยิ่งครึ้มเข้าไปอีก เคลียร์ บ่เคลียร์บ่ได้ครับ เคลียร์เพิ่นลอดพ้ออยู่นี่ กะดอกบ่ทันใหญ่ นะ ดอกน้อยๆ อุ้ย นี่ดิ โอ้ เดี๋ยวใส่กะต่า มันกะดอกบ่ทันใหญ่ มื้อเช้าเพิ่นเก็บไป มันก็ค่อยโผล่ขึ้นมานำพี่น้อง เนี่ย ค่อยใหญ่ขึ้นนำ ยังดอกอ้อๆ อยู่พี่น้อง เอา ขาหลุดซ้ำ อันนี้คือเห็ดข่า เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง แต่เขาก็ดอกบ่ใหญ่ นี่ไข่น้อยเขา อันไข่น้อย ดอกนี่พอเอาอยู่ โอ้ย เห็ดดอกขาหัก เห็ดขาหักซ้ำ เนื้อมือกวมไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันดอกน้อย พี่ปลายทั้งพี่ เอ้า นี่เห็ดอันนั้น นี่ก็ดอกน้อย พี่ดอกใหญ่ เพิ่นมาแต่เช้าน่ะ เพิ่นมาได้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกยายม้วนบ่ได้มา กะว่ามันเห็ดบ่ออกกับปานนั้น ก็ได้มารอบสวยๆ เพิ่นก็เก็บดอกงามไปเบิดแล้ว ดูท่าคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง เห็นอะไร เขากำลังทูนขี้ดินขึ้น เบิ่งเห็ดดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ แต่กินบ่ได้เด้นี่ เบิ่งลักษณะ นี่ล่ะคือเห็ดเบื่อ อันนี้มันเป็นเห็ดยางบ่นี่ คือบ่แม่นนะ มันบ่ยาง เห็ดกิน ไข่ ไข่น้อย โอ้ย อันนี้เป็นเห็ดยางดอกนี่ เห็ดเกียพี่น้อง นี่คือเห็ดเกียหรือเห็ดขี้เถ้า นี่ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ กินได้จ้ะ เป็นเห็ดที่กินได้ ดอกนี่ เห็ดหน้าแหล่ เอ้า ขาเพิ่นบ่ได้ งามงาม พี่ดอกนี่ หน้าแหล่ ที่เห็ดดอกอ้อๆ เลยพี่น้อง ไข่ ไข่เยอะมาก ไข่เขาน้อยๆ โอ้ย เห็ดหน้าแหล่ อันนี้คือเห็ดขอน เห็ดขอน แต่เราไม่เอา เรามาหาเห็ดหน้าแหล่ นี่น่ะแหละ แต่ว่าบ่มีหมู่ เก็บไปเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง ยังพอได้เก็บอยู่ สิเฒ่าแล้วตัวนี้ หมู่นี่เฒ่าละ ได้อยู่ ปุ๊บ ปาด อีหยังนะมากินเอานี่ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เป็นเห็ดนั่นแหละ ใส่กระตอกกระแตเต้นผ่าน ปูนอยู่นี่ หาอีก บ่มีคนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยายม้วนมาคนเดียว อยู่ในดงในป่านี่แหละ เฒ่าเบิดพี่น้อง เนี่ย ดอกนี่ เอาเมือกะล้างบ่ได้ดอก นี่ดอกหนึ่ง เมือกะล้างบ่ได้ เฒ่า เหลือก็แต่เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามๆ นี่ ดอกเขาบ่ทันใหญ่ เป็นตาล้างยากเลย อู้ ขี้ดิน สิล้างบ่ได้บ่เนาะ โอ้ แฮงค่ำแฮงพ้อ เฮาก็สิใหญ่บุ แฮงค่ำแฮงพ้อพี่น้อง อุ้ย เฮีย เอาดอกน้อยก่อน เนี่ย อ่ะ เต็มมือ สรุปผลงานพี่น้องจ๋า เห็ดหน้าแหล่ ดอกเฒ่าดอกจูม เพิ่นก็มาอยู่แต่เพิ่นบ่พ้อ มันก็ได้เฒ่าไปนำพี่น้อง ยายม้วนกะได้ส่ำนี่แหละค่ะ พอได้อ่อมอยู่จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิขอตัวไปเพียงส่ำนี้ค่ะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เห็ดกะดอกอ่อนๆ งามๆ อยู่ค่ะพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องยายม้วนคนเดิม ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้สำหรับคลิปนี้ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ